สงครามสมรสละครเรื่องนี้
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs>
อ่า
จริงๆก็จากที่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะคะก็ ถ้าพูดตรงก็เป็นละครเมียหลวงเมียน้อยที่ตัดสินใจรับเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ยิ่งถ่ายทำมาจนตอนนี้จะถ่ายทำจะจบใกล้จะจบแล้วนะคะก็ยิ่งรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดเลยแล้วก็ดีใจมากๆที่ตัดสินใจที่จะร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
อ่า
ยิ่งเล่นไปก็ยิ่งเข้าใจอะไรหลายๆอย่างแล้วก็ยิ่งมั่นใจว่าเรื่องนี้นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยคุณผู้ชมจะได้ประโยชน์จากมันอย่างแน่นอนไม่ได้เฉพาะเพียงเฉพาะ ถ้าพูดตรงๆไม่ใช่เฉพาะมนุษย์เมียและมนุษย์แม่แต่มันสำหรับทุกคนที่ใช้ชีวิตคู่แล้วก็ชีวิตครอบครัวค่ะก็เลยรู้สึกว่าอุ๊ยอันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ภูมิใจจริงๆที่ได้มาเล่น
อย่างพอเล่นแล้วเมียหลวงในแบบฉบับของแอฟเป็นยังไงครับผมให้คำนิยาม
แบบฉบับของใครนะ
ใช่ที่พอเล่นมาแล้วมันรู้สึกว่าเราจะนิยามตรงนี้ยังไงบ้าง
ถ้าในแบบฉบับของบัวบงกชนะคะของบัวบงกชก็คือ สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะเจอปัญหาอะไรที่ไม่คาดคิดยังไงสุดท้ายสัญชาตญาณของความเป็นแม่มันก็ต้องสู้แต่คราวนี้วิธีการสู้อ่ะในเรื่องก็จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆมันมีแทคติกวิธีการสู้ได้หลายแบบจะสู้ในเกมก็ได้นอกเกมก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายบัวบงกชก็จะเลือกสู้ด้วยกฎหมาย
มาสอดแทรกกับข่าวในวงการที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ไหมคะแม่
แน่นอนค่ะมัน แอฟเชื่อว่าทุกคนดูแล้วจะ relate กับไม่ใช่เฉพาะไม่ต้องไปถึงข่าวหรอกชีวิตส่วนตัวเราเองเนี่ยแหละหรือคนใกล้ตัวจะชีวิตคู่ของเพื่อนชีวิตครอบครัวของเราของเพื่อนอะไรแอฟว่ามันจะต้องตรงหลายๆคนอย่างแน่นอนนะคะ
แต่ในละครเห็นมีถีบด้วยใช่ไหมพี่แอฟบุกงานแต่งถีบ
เครียดไหมครับแม่
เออใช่ใช่ใช่
ฉากนั้นเป็นไงครับพี่
ฉากนั้นแอฟว่ามันก็แบบละครเนาะเรื่องจริงอาจจะไปยิ่งกว่านั้นอีก
หรือว่าเรามี skill เรื่องที่แล้วมาแล้ว เราแต่เรื่องถีบมันก็เลยรู้สึกว่าได้แน่นอน
ไม่เกี่ยวกับ skill เลยเป็นสัญชาตญาณล้วนๆเลย
แสดงว่าถ้าสมมติว่าเป็นพี่แอฟจริงๆแบบในละครอะไรเงี้ยอาจจะทำมากกว่าถีบอีกใช่ไหม
คือแอฟเชื่อว่าบัวบงกชในเรื่องเนี้ยก็ไม่มี skill การถีบใดๆแต่เมื่อมาถึงจุดนั้นนะมันก็แบบมาเองแล้วมันก็คงไม่ได้คิดหรอกว่าเราทำได้หรือทำไม่ได้แต่ว่าณจุด ที่มัน peak ที่สุดตรงนั้นก็คงแบบก็คงลุยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วถ้าเป็นชีวิตจริงของพี่แอฟเองถ้าเจอเหตุการณ์เนี้ยเราจะทำยังไงมากกว่าถีบหรือว่ามากกว่า
ค่ะ
อยู่ไหมคะ
ลืมไปแล้วอ่ะ หยุมเหรอหยุมหัวเหรอหยุมหัว
อยู่หัว
เออ
เออแต่เรื่องนี้ยังไม่ถึง เรายังไม่ถึงตัวน้องไม้เลยนะ
ยังไม่ได้ท
เออเป็นการแบบอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ เป็นมิติใหม่เหมือนกันนะสำหรับการที่เรามีความขัดแย้งกันแบบจริงๆแล้วขัดแย้งแบบรุนแรงมากจริงๆแต่ทั้งเรื่องเรายังไม่มีถึงเนื้อถึงตัวยังไม่เคยตบหน้ากันเลยเถอะ
ำใช้กฎหมายเอา
ใช่ค่ะ
เรียกว่าสอดแทรกแง่คิดต่างๆเลยในละครเรื่องนี้
ค่ะ
จริงๆไอ้เรื่องฉากถีบนี่คือมันเป็นครั้งแรกของเรามาปกติเราเล่นละครเราจะไม่ค่อย ถึงเนื้อถึงตัวหรือว่า action ขนาดนั้น
เอ อ ก็ถ้าถีบระดับพระเอกก็คงใช่
เออ
<laughs> ค่ะ
มีหลุดบ้างไหมครับกับวันนั้นฉากวันนั้น
ไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดเลยเพราะว่าจริงๆมันเป็นฉากยากค่ะก็ดราม่าก็ต้องทำสมาธิทุกคนนะคะทุกท่านเราก็ไม่กล้าเล่นเพราะคนอื่นก็ทำสมาธิของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ระหว่างในบทหมั่นไส้ใครระหว่างชาคริตกับน้องไมค์ บทที่เขาได้รับมาเราหมั่นไส้ใครมากที่สุด
พี่คิดสิคะอันนี้ตอบง่ายเลยค่ะ เวลามีเหตุการณ์อะไรเราต้อง
คนใกล้ตัวก่อน
คนของเราก่อน
เอออย่าอันนั้นยังไงเขาก็คนนอกถูกไหมเขาไม่จำเป็นต้องดีกับเราก็ได้เพราะว่าเขาคือคนอื่นแต่อันนี้คือพ่อของลูกคือสามีของเราเขาควรจะดีกับเรา
ตอนนี้พี่แอฟหนักใจไหมเพราะหลายคนรู้สึกว่าพอเรารับละครหนึ่งเรื่องมันจะต้องเพิ่มเลเวลความหนักหน่วงขึ้นไปอีก
เออไม่หนักใจค่ะไม่หนักใจพร้อมจะหนักค่ะ <laughs> หมายถึงว่าถ้าจะเพิ่ม up level อะไรแอฟก็พร้อมหมดทุกอย่างค่ะแต่จริงๆเราก็อยากได้หลายๆแบบมากกว่า
แสดงว่าพี่แอฟเองแบบชอบ challenge ตัวเองใช่ไหมฮะกับอะไรที่แบบไม่เคยทำก็อยากทำหมดเลย
ใช่แน่นอนค่ะแอฟรู้สึกว่าพอเรามาถึงจุดนี้เราอยากทำหลายๆแบบจริงๆมันไม่ได้แปลว่าจะต้องแบบหนักขึ้นไปเรื่อยๆหรอก
อืม
ก็อาจจะสลับจะได้มีหลายๆอารมณ์
มีบทไหนที่พี่แอฟอยากเล่นอีกไหมฮะ
แต่ว่าตอนนี้อยากกลับไปเล่นเบาๆแล้ว <laughs> ค่ะอยากเล่นแบบ
หนักมาหลายเรื่องแล้ว
อยากกลับไปเล่นแบบยิ้มๆหมายถึงสลับกันบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะหรือไม่ก็แปลกๆไปเลยตอนนี้ถ้าใครมีโปรเจกต์อะไรแปลกๆแนวๆบอกอะ <laughs> เอออยากเล่นแปลกๆเอาแป๊บหนึ่งแป๊บแต่ไม่หรอกก็แล้วแต่เรื่อง
ก็คือแม่งดรับดราม่าแป๊บหนึ่ง
จริงๆถ้าเรื่องน่าสนุกน่าสนใจก็พร้อม
ค่ะแม่ขาขออนุญาตถามเรื่องแม่ไปดูคอนเสิร์ต
เนี่ย
Taylor Swift มาเป็น Swiftie มาค่ะเป็นไงบ้างคะ
อา สนุกมากค่ะลูกสาวอันนี้คือเป็น อะไรเป็นทริปแบบเพื่อลูกสาวเลยโดยเฉพาะเลยค่ะ
อ่าฮะ คือทำเพื่อลูกสาวลูกสาวอยากจะไปดูมากกว่าอย่างนี้หรอ
คือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาอยากดูซึ่งเขาก็คิดว่าเราไม่พาไปดูหรอก <laughs> เขาก็เลยไม่ได้เคยคิดจะขอหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแม่แบบยิ่งลูกไม่ขอก็ยิ่งอยากทำให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือมันเป็นจังหวะบังเอิญหลายๆอย่างด้วยค่ะเพื่อนก็ให้บัตรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนก็เลยชวนไปแล้วก็มีรุ่นพี่ที่จะแบบดูแลที่นู่นอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเออทุกอย่างลงตัวพอดีไม่ลงตัวก็แค่ว่าแม่ต้องลางาน
<laughs>
แม่ก็เลยลางานพาลูกไปค่ะ
ลูกสาวรีวิวว่ายังไงบ้างไหมคะ
โอ้โฮเขาแบบ happy สุดๆซึ่ง จริงๆแอฟก่อนหน้านี้อาจจะไม่ได้เป็นแนวแบบว่าให้ลูกแบบว่า ติดตามผลงานแบบว่านักร้องนักแสดงอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าพูดตรงๆเพราะรู้สึกว่าเขายังเด็กอยู่แต่อันนี้รู้สึกว่าเออพอ รู้ถึงความชื่นชอบของเขาเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับลูกได้ในความแบบเออเขาไม่ได้แบบว่าสวยอย่างเดียวเขาสวยเก่งแล้วก็คือกว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย นี่ก่อนที่จะให้ลูกไปดูให้ลูกทำการบ้านด้วยนะว่าแบบ
เหรอ
กว่า Taylor Swift จะแบบมาถึงจุดนี้เขาต้องแบบผ่านอะไรมาบ้าง
ให้เขียนเรียงความเหรอพี่แอฟ
เขามีความสามารถอะไรบ้างไม่ใช่แบบไม่ใช่แค่ร้องแค่เต้นนะเขาเล่นดนตรีอะไรเป็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ ให้ทำให้ไป research
ลีดมา
แล้วก็มามีวัน present นะคะ
แล้วเป็นยังไงบ้างพอมาเห็น
ถ้า present ผ่านแม่จะพาไปแต่ความจริงมีตั๋วแล้วแหละไม่ได้บอก
แล้วเป็นไงบ้างในความพยายามที่เขาไปหาข้อมูลมาเพื่อที่จะเอามา present ให้แม่ฟังเพื่ออยากไปดูเราให้คะแนนเท่าไหร่
เสียให้เรา
อ๋อให้เต็ม10เลยค่ะเขาแบบ เต็มที่มากแล้วก็แบบไปมากกว่าที่เราคิดอีกแล้วก็แบบท่องจำมาด้วยบอกไม่พี่แม่แค่แบบอยากให้รู้ให้เข้าใจว่าแบบชีวิตคนคนหนึ่งอะคือไม่อยากให้เขาเห็นภาพตอนมัน success แล้วว่าโอ้โฮระดับโลกมัน กว่าเขาจะมาจุดนี้มันผ่านอะไรบ้างคืออย่างน้อยก่อนที่เขาจะไปมีความสุขไป enjoy อยากให้เขาได้เรียนรู้อะไรบ้าง
ทำให้เขาอินมากขึ้นด้วยไหมคะแม่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะได้มีบางจุดที่ดึงมาแบบเป็นประโยชน์กับชีวิตบ้าง
คอนเสิร์ตต่อไปต้องทำแบบนี้ไหมครับแม่
<laughs> ก็ต้องดูก่อนต้องดูก่อน <chuckles>
แต่ที่หลายคนเซอร์ไพรส์ก็คือแฟชั่นของแม่แอฟ
แฟชั่นกระโปรงชมพูค่ะแม่ยังไงคะ
กระโปรงสั้นเลยเข่า
เหนือเข่า
เออเหนือเข่า
จริงๆก็ใส่อยู่แล้วแต่แค่อันนั้นมันอาจจะแปลกเพราะว่ามันเป็นแบบเลื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆก็ไม่มีอะไรเลยก็แค่แบบเอออยากใส่เป็นแม่ลูกกัน
ใครเป็นคนเลือกคะแม่
ใส่เป็นลูกกันใครเป็นคนเลือกเหรอคะก็ช่วยๆกันน่ะค่ะช่วยๆกัน
คือคนอะ
พูดไปดิคุณไปสิคุณ
คนอาจจะ <laughs> คนอาจจะมองว่าแบบว่าไม่ค่อยได้เห็นแม่แอฟเป็นแบบนี้
เออ
อ๋อแอฟก็ไม่เห็นเหมือนกันค่ะ
อ๋อเหรอ
แอฟก็ไม่เคยแบบว่าแต่งธีมเป็นแบบว่า Taylor Swift
colorful อะไรอย่างเงี้ย
เป็นอะไรอยู่ๆก็เป็น Swiftie ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือ
บรรยากาศในงานใครๆก็แต่ง
เรา แต่จริงๆก็ใช่ค่ะบรรยากาศในงานใครๆก็แต่งมันก็ใช่แต่ว่าถ้าตัดภาพมาแล้วแอฟไปคอนเสิร์ตนี้คนเดียวแอฟก็คงไม่แต่ง
เออ
จริงๆก็คือแต่งเพราะลูกแค่นั้นเลยค่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เราไปก็คือไป enjoy กับเขาเราก็อยากให้เขารู้สึกว่าเออเราเต็มที่กับเขาเราเป็นเพื่อนเขาได้เอางี้ดีกว่าเราไม่ได้ปล่อยเขาไปกับเพื่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเป็นเพื่อนเขาได้
พี่แอฟรู้สึกไงบ้างแบบว่าน้องโตจนแบบเป็นเพื่อนดูคอนเสิร์ตกับเราได้แล้วอะ
ใช่ๆ เอ้ยเนี่ยเป็นประโยคที่แบบกำลังตัดอยู่ยังไม่ได้ลง IG เป็นประโยคนี้เลยว่าแบบเอ้ยมันมาถึงจุดที่เราฟังเพลงด้วยกันได้แล้วเราไปคอนเสิร์ตด้วยกันได้แล้วเป็นถึงจุดที่ นักร้องที่เราฟังมา แล้วจนตอนนี้รุ่นลูกเราก็ฟังต่อแล้วเราก็ไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บังเอิญเป็นคนเดียวกันที่เรารู้สึกว่าอันนี้เราสนับสนุนให้ลูกชื่นชมเป็นตัวอย่างที่ดีได้อะไรอย่างเงี้ยจุดหนึ่งนะที่ไปแล้วรู้สึกแบบประทับใจยิ่งกว่าเดิมคือโอเคที่ผ่านมาเราอาจจะติดตามผลงานเขามาตลอดแต่ว่าจุดที่ประทับใจคือ
ลูกฟังเขา
สวยและเก่งมากขนาดนั้นแต่ว่า ตลอดการดูคือเขาขอบคุณคนดูตลอดเวลาจนเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอ่อนน้อมจังเลยคือมันไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่า ไอ้จุดพวกเนี้ยซึ่งแบบเด็กเขาก็สังเกตนะปีใหม่เขาก็ดูเขาก็รู้สึก ก็แบบเห็นไหมยูจะเก่งอันดับไหนในโลกแต่ว่าการแสดงออกถึงความ appreciate ขอบคุณทุกคนที่มาดูอย่างเงี้ยอันเนี้ยมันเป็นจุดที่น่าชื่นชม
แสดงว่าเป็นพี่สาวได้ไม่ใช่แม่แล้วไม่เกินจริงคำนี้
คอนเสิร์ตนี้
ในบางจังหวะค่ะ <laughs> บางจังหวะก็ต้องคืบกลับมาเป็นแม่
อ๋อต้องมีอีกลงต้องมีอีกร่างหนึ่ง
มีหลายร่างมากแปลงหลายร่างมากค่ะกับลูก
คอนเสิร์ตนี้เองหลายๆคนโดนเรื่องตั๋วพี่แอฟว่าตั๋วแบบว่าถูกโกงราคาถูกอะไรอย่างนี้บ้างพี่แอฟเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่ เอาจริงๆแอมไม่ได้เป็นแบบ professional ในการหาตั๋วเลยอะค่ะก็ <laughs> คือสุดท้ายมันก็คงเป็นเรื่องของแต่เข้าใจใครๆก็ต้องอยากได้มือแรกอะเนอะใครๆก็คงไม่อยากไปซื้อต่อแต่ก็เข้าใจว่ามันก็คงกดไม่ทันก็เลยต้องต่อแต่คราวนี้จะต่อจาก เว็บไหนหรือใครที่มันไว้ใจได้อันนี้ก็คงต้องเช็คกันแล้วก็รู้สึกแบบเข้าใจทุกคนเลยว่าไปถึงตรงนั้นมันโอ้โหเราต้องแบบไปต่างประเทศแล้วถ้าจะโดนโกงอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจความรู้สึกอะค่ะ
จริงๆนะตอนนั้นพี่แอบกลัวไหมครับเพราะว่าข่าวมันก็ออกมาว่าแบบคนที่ไปถึงหน้างานแล้วแบบไม่ได้บัตรโดนโกงบ้าง
ร้องไห้กันใหญ่เออ
ส่วนตัวพี่แอฟกลัวไหมว่าเราจะโดนอย่างนั้นด้วยอะไรเงี้ย
พอดี เพื่อนเป็นบัตรเพื่อนก็เลย
อ๋อ
ชัวร์
ก็เลยชื่อว่าเหมือนเขาเชิญเพื่อนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเพื่อนสแกนมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว
ก็คิดว่า
บรรยากาศหน้างานเองบางคนร้องห่มร้องไห้กันหน้างานเพราะไม่ได้เข้าเตรียมตัวไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแม่แอฟได้เห็นบ้างไหมคะแม่
<laughs> ก็เห็นในคลิปบ้างค่ะเห็นในคลิปบ้างก็เข้าใจความรู้สึกเลยอย่างที่บอกก็โดยเฉพาะบางคนที่เขาแบบเฝ้ารอมานานอะไรเงี้ยก็อย่าทำแบบนี้กันเลยมันทั้งเสียเงินเสียความรู้สึก
พี่แอฟถามเรื่องหนึ่งย้อนกลับไปเดือนที่แล้ว เราที่เราโดนคอลเซ็นเตอร์
ย้อนกลับไปเดือนที่แล้วฮะ
คอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์
คอลเซ็นเตอร์ เป็นยังไงบ้างเขาไปเอาเบอร์เรามาจากไหนเขารู้ชื่อเราได้ยังไงหรือว่ายังไง
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะไม่ทราบเลยก็งงเหมือนกันค่ะว่าเขามีเบอร์ได้ยังไงเพราะปกติจะไม่ค่อยมีเบอร์แปลกโทรเข้ามา
แต่นี่
แล้ววันนั้นก็ดันรับด้วย
อันนี้คือเขาโทรมาเขาบอกเลยคุณทักษอร
เออ
พูดชื่อเลยหรือว่า
อ่าเออจำไม่แน่ใจละ อ๋อพูดชื่อค่ะพูดชื่อ
แล้วตอนนั้นพี่แอฟตอบเขาไปว่าอะไรฮะ
ฟังนิดเดียวก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่อะค่ะแต่ว่าเราก็แค่แบบเปล่าเราก็เลยคุยกับเขาไปเรื่อยๆก็เขาอยากคุยก็คุย
ไม่คุยต่อ คุยต่อ
เบอร์โทรเข้ามาเป็นเบอร์ปกติไหมคะหรือเป็นแบบยาวเหยียดคะแม่
อ๋อไม่ค่ะไม่เป็นเบอร์ปกติค่ะถ้าเป็นเบอร์แปลกขนาดเป็นเยอะๆอย่างนั้นก็ไม่รับอยู่แล้วค่ะ
ยาวๆขนาดนั้น
พี่แอฟตกใจไหมว่าเขาไม่รู้จักทักษะออน
ไม่
มี
ไม่ตกใจไม่ตกใจ แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้รู้สึกโมโหอะไรค่ะแค่รู้สึกว่าอะถ้าเขาอยากเล่นเราก็เล่นด้วยก็เลยคุยไปเรื่อยๆ
แต่มันมีประโยคนึงที่พูดว่า คุณทำเสียงแอปใช่ไหมแล้วแจ้งข้อหาเพิ่ม
คือเขาไม่ได้หมายถึงแอปนี้นะเขาคงไม่ได้รู้จักแอฟแต่ว่าเขาหมายถึงแบบ
แอปเสียง
เสียง
เออเออเออ
คือบอกว่าแบบให้ไปเสียค่าปรับอะไรอย่างเงี้ยที่ต่างจังหวัดซึ่งมันไกลมากอ๋อที่ปายค่ะ
อ่าอ่า
บอกให้ไปปายภายใน3 ชั่วโมงนี้อย่างงี้เราก็แบบแอฟก็เลยแกล้งแบบเออไม่รู้ต้องไปยังไงคะอะไรอย่างเงี้ยก็คือถ้าเขาอยาก คือไม่ใช่อะไรไม่ได้อยากที่จะนึกสนุกอย่างเดียวแต่ว่าอยากรู้ว่าปลายทางไปอยู่ที่ไหนหมายถึงเขาจะให้ทำอะไร คือตอนนี้แอฟอ่านข่าวอยู่ด้วยใช่ไหมคะที่แชร์ข่าวสาวสตรองก็อยากรู้ว่า คือเขาจะมีกลเม็ดอะไรของเขาอีกเผื่อเราจะได้
มาอัปเดต
เป็นประโยชน์ที่จะอัปเดตให้กับคุณผู้ฟังอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือจะร้อยไปถึงจุดนั้นแต่ก่อนถึงจุดนั้นก็คือโดนเรื่องนี้ก่อนเป็นแบบ อ๋อคุณแบบแอปเสียงดัดเสียงเหรอเดี๋ยวโดนอีกข้อหาหนึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบโอเคค่ะ
ส่วนมาก
แต่พี่แอฟเถียงเขาทันใช่ไหม
ไม่ได้เถียงไม่ได้เถียงแอฟก็บอกว่าเปล่าค่ะก็เสียงหนูก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
เอา
แล้วมันมีข้อหานี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยคือ
พี่
แล้วเขาก็วางไปเองเนาะ
ค่ะ ใช่ๆเขาวางไปเองค่ะก็เลยยังไม่ทันรู้ว่าเขาจะให้แบบ ยังไงโอนเงินหรืออะไรค่ะ
พี่แอฟงงมาขนาดเบอร์เรายังไม่ได้แบบว่าให้ทุกคนแต่ว่าอยู่ดีเขาก็สุ่มมาจนเจอเบอร์เราได้
รอดมาได้
คือแอฟว่าสุดท้ายมันก็มีทางแหละค่ะเวลาเราแบบให้ข้อมูล เดี๋ยวนี้เวลาให้ข้อมูลที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็คงมีบ้าง
เจอบ่อยไหมครับพี่แอฟกับแบบพวกมิจฉาชีพ
ถ้าเบอร์งานคงจะเจอบ่อยอะค่ะแต่เบอร์ส่วนตัวไม่ค่อย
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เปิดภาพนะคะ